คู่มือการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง คู่มือการใช้งานชุดตรวจ Flowflex SARS-โควี ทู Antigen Rapid Test อุปกรณ์ชุดตรวจประกอบด้วย เอกสารกำกับน้ำยา ตลับตรวจ น้ำยาสกัด ไม้ป้ายโพรงจมูก ที่เก็บน้ำลาย หลอดดูดน้ำลาย ที่วาง หมุนฝาสีฟ้าเพื่อเปิดจุก นำหลอดน้ำยาสกัด วางบนช่องใส่หลอด วิธีเก็บตัวอย่างเยื่อบุโพรงจมูก นำไม้สวอปใส่เข้าไปในรูจมูก วัดจากปลายจมูก ลึกประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร หรือ หนึ่ง นิ้ว หมุนไม้สวอปห้ารอบ ทำซ้ำอีกครั้งกับรูจมูกอีกข้าง นำไม้สวอปที่เก็บตัวอย่างจากเยื่อบุโพรงจมูก ใส่ในหลอดน้ำยาสกัด หมุนไม้สวอปในสารละลาย สามสิบ วินาที หมุนและบีบหัวไม้สวอปบริเวณก้นหลอด ห้า ครั้ง บีบหัวไม้สวอปอีกครั้ง ก่อนนำไปทิ้งในถุงขยะติดเชื้อ ปิดฝาหลอดให้สนิท วิธีเก็บตัวอย่างน้ำลาย เปิดถุงเก็บตัวอย่าง บ้วนน้ำลายใส่ในถุง ใช้หลอดดูดน้ำลายในถุงเก็บตัวอย่าง หยดน้ำลายในหลอดตามขีดที่กำหนด บีบก้นหลอดที่มีสารละลายเบาๆ ห้า ครั้ง ปิดฝาหลอดให้สนิท เขย่าเบาๆ โดยแกว่งก้นหลอดเป็นวงกลม และแกว่งหลอดในแนวตั้งซ้ายขวา นำตลับทดสอบออกจากซอง วางบนพื้นผิวที่สะอาด ผลการทดสอบที่ถูกต้องควรทำทันทีหลังจากเก็บตัวอย่าง หรือภายในหนึ่งชั่วโมงหลังเก็บตัวอย่าง เปิดฝาสีขาวที่อยู่บนฝาสีฟ้า หยดสารละลายตัวอย่างจำนวน สี่ หยดในหลุมตรวจ รอให้แถบสีปรากฏขึ้น จับเวลา สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วอ่านผลการทดสอบ ห้ามอ่านผลการทดสอบหลัง สามสิบ นาที การแปลผลสามารถอ่านค่าได้ที่เส้นทีไลน์ ผลลบหรือไม่ติดเชื้อจะมีแถบสีตำแหน่งเดียวที่ตัว C ผลบวกหรือมีการติดเชื้อจะมีแถบสีปรากฏทั้งสองตำแหน่ง หรือแถบสีเข้มหนึ่งขีดจางหนึ่งขีด ส่วนที่ขึ้นแถบสีที่ตัว T เท่านั้น หรือไม่ปรากฏแถบสีใดๆเลย ถือว่าไม่สามารถแปลผลได้ แนะนำให้ทดสอบใหม่ ความเข้มของสีบริเวณทีไลน์อาจแตกต่างกันตามความเข้มข้นของระดับแอนติเจนในตัวอย่างทดสอบ หลังจากทำการตรวจต้องทิ้งชุดตรวจโควิดที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธี เตรียมผ้าและแอลกอฮอล์ให้พร้อม เช็ดบริเวณโต๊ะให้สะอาดปลอดเชื้อ ฉีดหรือเทแอลกอฮอล์ใส่ในถุงซิปหรือถุงพลาสติกสำหรับใส่ชุดตรวจที่ใช้แล้ว ใส่หลอดหยดตัวอย่าง ไม้สวอป และอุปกรณ์ทุกชิ้น ลงในถุงปิดซิปให้แน่นสนิท เขียนหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า ใช้แล้ว นำถุงไปทิ้งรวมกับขยะอื่น หรือถังขยะสีแดง หรือถังขยะติดเชื้อ หากต้องการคำแนะนำการใช้งานเพิ่มเติม โปรดอ่านเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ ฉบับภาษาไทย บริษัท Innomed ประเทศไทย จำกัด